ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มต้นจากที่ต้นคอก่อนนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว basic นะคะ ตัว basic ตัวนี้จะช่วยในการเข้าไปเหมือนเปิดผิว ทำให้ผิวรับสารอาหารได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีมาที่หลังหูด้วยนะ เพื่อเป็นการเหมือนกับว่าไปกระตุ้นและทำความสะอาดอย่างล้ำลึกนะคะ หลังจากนั้นเราจะขึ้นมาที่ตรงนี้ จริงๆเป็นคนที่ผิวดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้ว อาจจะมีในส่วนของเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ จะรู้สึกได้ว่าผิวหน้านุ่มขึ้นหลังจากที่ทำเสร็จนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวหน้าตรงนิดนึง ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นทางเกาหลีนะคะ เวลาที่ทำตัวนี้เหมือนใช้ basic ลงไปก่อนเพื่อไปเปิดผิว หลังจากนั้นเราสามารถทำหัตถการอย่างอื่นเข้าไปต่อได้ แล้วก็ close ด้วยตัวที่เป็นตัว Ultra นะคะ เทคนิคตรงนี้เนื่องจากเราใช้แปรงทำแบบนี้นะคะ จะช่วยทำความสะอาดตรงในส่วนของรูขุมขนต่างๆของเราได้ด้วย แปรงมีส่วนช่วยค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้แปรงที่ไม่ได้เป็นลักษณะปากเป็ดแบบนี้นะคะ เอามาทำก็จะการทำความสะอาดผิวหน้าและกระจายตัวของตัวเซรั่มอะค่ะ ก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพ หนาไปแข็งไปก็จะช่วยไม่ได้อีกเหมือนกัน อาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองผิวในกรณีที่แข็งไปนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่านุ่มไป ก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพของมัน เพราะฉะนั้นเรื่องแปรงก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสและเรื่องนี้เหมาะสมนะคะทำอย่างเงี้ยบ่อยๆต่อเนื่องนะคะ มันจะทำให้แบบเหมือนกับว่าผิวเรากระชับขึ้นไปด้วย เพราะเป็นเหมือนการไปนวดตัวนี้ค่ะ ตัวลาลาฟิลของเราอะค่ะ ค่า pH ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่จะไปปรับค่า pH ให้สมดุล สมดุลกับผิว อย่างเช่นสมมุติว่าค่า pH สูงไปอย่างเงี้ยค่ะ หน้าเราก็จะมันเป็นสิวง่าย ค่า pH ต่ำไป หน้าเราก็จะเป็นด่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองค่อนข้างที่จะง่ายเหมือนกัน เวลาที่เราเข้า เน้นตรงนี้ใช่ไหมสะบัดแปรงแบบนี้หนึ่งจะช่วยในส่วนของจุดด่างดำตรงนี้ด้วยนะคะ พวก สิวหัวดำสิวเซียนที่มันเป็นตอๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะหลุดออกไปด้วย ตัวแรกที่ใช้นะคะ ที่เราทำไปเมื่อสักครู่ตัวนี้ก็คือตัวเบสิกตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เข้าไปเปิดผิว เพื่อที่จะให้ผิวเราได้รับสารอาหารอย่างอื่นที่เราจะเติมเข้าไปหลังจากนี้นะคะ มาถึงตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Ultra นะคะ ของ ลาลาพิล ของเราจะเป็นตัวที่ close ผิวหลังจากที่เราเปิดผิวด้วยตัว Basic ไปแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มที่ต้นคอหลังหู สังเกตได้ว่าถ้าเป็นตัวนี้ฟองจะหนากว่านะคะ เนื่องจากตัว Ultra ค่ะ ความเข้มข้นของสารของเขาอะค่ะ จะมากกว่าตัว Basic ต่อมานะคะเริ่มต้นที่ ตรงนี้เลย แล้วก็ไล่ไปที่คางเหมือนเดิมนะคะ หลังจากคางแล้วก็ขึ้นมาที่แก้มนะคะ หน้าตรงได้เลยค่ะ เราจะมาตรงจมูกไล่จากตรงสันตรงกลางลงไปก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่มาด้านข้าง อาจจะมีการเน้นแบบนี้นิดนึงสำหรับกรณีของคนที่มีสิวเสี้ยนหรือสิวอุดตันตรงจมูกนะคะ คนที่มีปัญหาสิวเสี้ยนตรงจมูกนะคะ หลังจากที่ใช้ตัวนี้ไปจะสังเกตได้ว่าลาลาพิลของเราจะทำให้สิวเสี้ยนตรงจมูกดีขึ้น ตัวนี้จะดีกว่าการที่เราไปแปะแผ่นลอกสิวเสี้ยนที่จมูกนะคะ แบบนั้นจะทำให้รูขุมขนกว้าง แต่ลาลาพิลของเราไม่ได้ทำให้รูขุมขนกว้างค่ะ แต่จะช่วยให้รูขุมขนกระชับมากขึ้น ผิวละเอียดมากขึ้นด้วย ถ้าทำมาค่ะ ตัวนี้เราจะอยู่ที่ประมาณ เบสิก 10 นาที และ Ultra อีก 10 นาทีนะคะ ระยะเวลาที่เหมาะสมของเรา ทำบ่อยได้ไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับว่า ความสะดวกของคุณลูกค้าเลย แต่ว่าเบื้องต้นเราอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละ1ครั้งก็ได้ หรือว่าบางท่านนะคะ อาจจะอยู่ที่1เดือน หรือ2เดือน หรือ2สัปดาห์ต่อ1ครั้งก็ได้ แต่อย่างของท่านนี้นะคะ ผิวดีอยู่แล้ว เป็นผิวที่ดีมากๆเลย ก็อาจจะเป็นอยู่ที่เดือนละ1ครั้ง หรือ2สัปดาห์ต่อ1ครั้งก็ได้นะคะ คอเหมือนกัน ลาลาพิลของเราตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ผิวมันนะคะ ผิวมีสิวอักเสบเป็นสิวง่าย สามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะไม่ได้ไปทำให้สิวมีมากขึ้นหรืออะไรยังไงแทบจะไม่ได้รบกวนเลย แต่เพียงแค่ว่าจะทำให้สิวแห้งเร็วด้วย สำหรับตัวนี้นะคะ หลังจากที่ทำหัตถการลาลาฟิลของเราไปแล้วนะคะ หลังจากนี้ไปวันนี้ รบกวนนะคะ เราล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องใช้โฟมล้างหน้าใดๆทั้งสิ้น ครีมอะไรวันนี้ก็งดก่อนนะคะ จะใช้ครีมได้อีกทีนึงก็คือเป็นวันถัดไปในวันพรุ่งนี้นะ เนื่องจากผิวเราเปิดอยู่นะคะ